ต้องบอกว่าน่าใช้สุดๆ เพราะว่าเลขไมล์เป็นแค่ สี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเอง
โอ้ยใช้น้อยมาก
เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหา warranty ศูนย์นี่ยังเหลือ ชุด part ทั้งหมดนี้เป็น part แท้รอบคันจากโรงงาน ตัวรถเป็นสีขาวมุกครับ ภายในเป็นเบาะ two-tone ดำแดงนะครับผมเท่ๆเลยนะฮะ พวงมาลัยตรงหน้าผมตรงนี้ครับ เป็นพวงมาลัย multifunction แบบจัดเต็มแน่ๆ มีบลูทูธให้ด้วย Cruise Control มี Paddle Shift ครับ
แต่วันนี้ราคาของเรานะคะอยู่ที่หนึ่งล้าน
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับบูมและกุ๊กนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ Holly Indie ค่ะ
ฮอลลี่อินดี้คาร์
ก่อนที่จะไปดูรถสวยๆกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ YouTube TikTok รวมไปถึงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน one two car กันได้เลยนะคะ จะเป็น iOS หรือว่า Android ได้ครบหมดเลยนะคะ หารถสวยๆ ง่ายๆ หรือจะซื้อจะขายรถง่ายๆ เพียงแค่ปลายนิ้วคุณสัมผัสค่ะ
ครับผมนอกจากนี้ยังได้รถที่มีคุณภาพด้วยนะครับ อย่าลืมมองหาสัญลักษณ์รถใช้แล้วคุณภาพด้วยนะฮะ เห็นโลโก้นี้เมื่อไหร่ การันตีโดยทีมงาน
ค่ะ
วันทูคาร์และสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะฮะ วันนี้ราคาโดนใจพร้อมโปรโมชั่นดีๆ อย่าพลาดคุณผู้ชมครับ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับผมเป็นตัว เอส พี สองจุดศูนย์ ครับท็อปสุดของรุ่นปี สองพันยี่สิบ ฮะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งตอนปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ แล้ววันนี้นะคะทาง Holly Indie Car ค่ะ ให้ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ซึ่งแน่นอนฟรีดาวน์ได้โฉมหน้าสวยๆนะครับผม คันนี้ต้องบอกก่อนเป็น เอส ยู วี ทรงสปอร์ตนะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์
ค่ะ
แอล อี ดี ครับ พร้อมด้วยไฟ Daytime Running Light นะฮะ คิ้วขอบต่างๆ ด้านหน้าครับ จะตกแต่งตัดด้วยลายโครเมียมครับ พูดถึงสีครับ ไม่พูดไม่ได้ เวลากลางคืนมันจะดูเป็นดำออกแดดปุ๊บครับ
อืม
มันจะเป็นออกน้ำเงินน้ำเงิน
นี่ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยเป็นสี Deep Crystal Blue ในส่วนของล้อครับ ตัวนี้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ แถมยางใหม่ด้วย ยางปี สองพันยี่สิบสอง ฮะ หลังคาด้านบนที่เห็นอยู่นั่นมีซันรูฟให้ด้วย ฝาท้ายครับ ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะฮะเปิดปิดง่าย
ค่ะ
เปิดปิดสะดวกครับเบาะหลังพับได้แบบ
ค่ะ
หกสิบ สี่สิบ ออปชันที่ได้พวงมาลัยสามก้านด้านหน้าผมตรงนี้ครับผมเป็น multifunction แบบจัดเต็ม มีบลูทูธนะฮะ มี Cruise Control ให้ด้วย มี Paddle Shift ให้ด้วยนะครับพวงมาลัยเป็นทรงสปอร์ตนะครับผม เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีให้ Rain Sensor มีให้ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับผม โดยคุณสามารถดูได้นะฮะ โดยการกดปุ่มกล้อง หรือว่าเข้าเกียร์ถอยหลังก็ได้นะครับ มันจะมีกล้องรอบคันบวกกับกล้องมองหลังมาให้ เบาะคนขับครับผม เป็นเบาะไฟฟ้า สิบ way นะครับ พร้อมกับ Memory Seat สองตำแหน่ง ได้เครื่องเสียง Bose ด้วย ระบบปรับอากาศเป็นแอร์ออโต้นะครับ ไม่ได้แยกซ้ายขวานะฮะ มี Navigator ให้ด้วย เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold อันนี้มีให้อยู่แล้ว พร้อมกับ auto stop มีให้นะครับ โหมดการขับขี่มีโหมดสปอร์ตให้เล่นด้วย หน้าปัดสวยงามครับ อันนี้หน้าปัดจะเป็นอนาล็อกอยู่นะครับ มี Head Up Display ด้วยนะครับผม บริเวณกระจกบังลมหน้านะฮะ ถ้าไม่ติดเรื่องว่าคุณต้องเล่น Toyota หรือ Honda เท่านั้น ซี เอ็กซ์ สามสิบ คันนี้ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผม Toyota Fortuner สองจุดสี่ Legender ตัวขับ สอง นะครับปี
ค่ะ
สอง พันยี่สิบเอ็ด
ตอนออกใหม่นะคะพี่บูมราคาอยู่คร่าวๆประมาณหนึ่งล้านหกแสนบาท แต่วันนี้ราคาของเรานะคะอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
ต้องบอกว่าน่าใช้สุดๆ เพราะว่าเลขไมล์เป็นแค่ สี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเอง
โอ้ยใช้น้อยมาก
เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหา warranty ศูนย์นี่ยังเหลือ สิ่งที่ได้จากรถคันนี้ครับผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี พร้อมด้วยไฟ Daytime Running Light ครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอก เซ็นเซอร์รอบคันมีให้ครับ ชุด part ทั้งหมดนี้เป็น part แท้รอบคันจากโรงงาน ตัวรถเป็นสีขาวมุกครับ ฝาท้ายด้านหลังเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า แถมมี kick sensor ด้วย ล้อแม็กครับผม อันนี้เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วเจ้าของเดิมครับ
ค่ะ
เป็นขอบ สิบแปด เหมือนเดิมแหละ แต่ว่าเป็นล้อใหม่นะฮะ ภายในเป็นเบาะ two-tone ดำแดงนะครับผมเท่ๆเลยนะฮะ พวงมาลัยตรงหน้าผมตรงนี้ครับ เป็นพวงมาลัย multifunction แบบจัดเต็มแน่ๆ มีบลูทูธให้ด้วย Cruise Control มี Paddle Shift ครับ ตรงกลางตรงนี้น้องกุ๊กหน้าจอ command ขนาดใหญ่ครับผม รองรับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็กล้องมองหลังด้วยนะครับผมกระจกมองหลังครับผมตัดแสงออโต้นะครับ
ค่ะ
ระบบปรับอากาศครับได้เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อย ระบบการเชื่อมต่อต่างๆ มีให้ครบนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วย ถัดมาด้านใต้ตรงนี้ครับ มี Wireless Charger ให้ด้วยนะครับ โหมดการขับขี่มี สอง โหมดคือ Eco Mode กับ Power Mode Traction Control มีให้ สะดวกสบายทั้งตอนหน้าแล้วก็ สอง ตอนหลังนะครับ รับไปดูแลต่อคันนี้ถือว่าคุ้มนะคุณผู้ชมครับ คันนี้ครับ Mini Cooper Clubman ตัว หนึ่งจุดหก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ รถใหม่แค่ สอง ปีเท่านั้นเอง
ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาที่สองล้านสองแสนบาทค่ะ และวันนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท
คุณผู้ชมครับ warranty เนี่ยอยู่ถึงปีหน้า ยี่สิบเก้ามิถุนายน
ใช่แล้วค่ะ
หกเจ็ด รวมถึง เอ็ม เอส ไอ ด้วยนะครับผม เข้าศูนย์มินิได้ทั่วประเทศนะครับผมถึง
ใช่ค่ะ
ยี่สิบเก้า มิถุนายน หกเจ็ด เหมือนกันครับ หรือ หกหมื่น กิโลวันนี้จะได้เป็นสีออกเทาๆ ตัดกับสติกเกอร์สีดำ หลังคาดำด้วย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ครับ พร้อมด้วยไฟ Daytime Running Light มีให้นะครับผม รวมถึงไฟตัดหมอกให้ด้วย ล้อแม็กเดิมของโรงงานครับ แม็กมินิสีดำเงานะครับผมก้านถี่ขอบ
ค่ะ
สิบเจ็ด ประกบด้วยยางโยโกฮะ ไฟท้ายก็เป็นลายธงชาติยูเนียนแจ็คด้วย ความสวยเอาไปเต็ม สิบ นะครับผม ส่วนฟังก์ชันต่างๆ เยอะมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวต้องไปดูข้างในกัน ซึ่งภายในของเจ้า Clubman คันนี้ครับ ถือว่าชิคพอสมควรเลยฮะ
ค่ะ
หน้าปัดเรือไมล์ตรงนี้ครับผม เปลี่ยนเป็นดิจิตอลเรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่เข็มแบบอนาล็อกแล้วนะครับ ขณะที่หน้าจอ command ตรงกลางตรงนี้ครับ ก็ยังแสดงผลได้หลากหลาย รวมถึงกล้องมองหลังแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้ด้วย
ค่ะ
ส่วนพวกเอกลักษณ์ของพวกเขาครับ อย่างพวกสวิตช์ต่างๆครับ ก็ยังคงคงไว้เป็นสวิตช์แบบสับๆแบบนี้อ่าอะไรอย่างนี้
นี่
แต่คันนี้จะไม่มีโหมดการขับขี่ให้นะฮะ เนื่องจากเป็นตัว หนึ่งจุดหก ธรรมดา แอร์แยกซ้ายขวาออโต้ครับ เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้ามีให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction แบบจัดเต็มแน่นๆ
เชื่อว่าหลายคนเป็นรถในฝันแหละสำหรับมินิ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
สาม คันในวันนี้นะฮะ ที่ทาง ฮอลลี่ อินดี้ เนี่ยเขาจัดมาให้
มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยฟรีจัดฟรีโอน ยังไม่พอค่ะ มีสปารถให้ฟรีนะคะ รวมไปถึงเติมน้ำมัน และเน้นย้ำใช่ค่ะ
เต็มถังนะ
เน้นย้ำคือส่งฟรีทั่วทั้งประเทศไทยด้วยค่ะ แต่ถ้าท่านไหนที่สนใจอยากจะดูมากกว่า สาม คันนี้ สามารถติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ครับผมนะฮะหรือง่ายกว่านั้นครับ เข้าไปดูที่แอปพลิเคชัน วันทูคาร์แอปเดียวจบแน่นอน
ถูกต้องค่ะ
search ได้เลยครับ ฮอลลี่ อินดี้ นะครับผม